สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องที่เคารพรักครับวันนี้วันศุกร์ที่ 30 สิงหาคม 2024 ศุกร์ในสัปดาห์ที่ 21 เทศกาลธรรมดา วันนี้จะนำเอาบทอ่านจากคำสอนของนักบุญโครัมบันอธิการในหัวข้อบอกจงกลับมาหาเรา ท่านเขียนไว้ก็บอกว่าจงกลับมาหาเราด้วยสิ้นสุดจิตใจของท่าน จงแสดงจิตรมการกลับใจใช้โทษบาปด้วยการถือศีลอดอาหารร้องไห้และคร่ำครวญท่านถือศีลอดอาหารในเวลานี้ภายหลังจะอิ่มหนำท่านร้องไห้ในเวลานี้ภายหน้าภายหลังนั้นจะหัวเราะท่านคร่ำครวญเวลานี้วันข้างหน้าท่านจะรับความบรรเทาเป็นธรรมเนียมที่ผู้มีความทุกข์หรือข้อขัดแย้งจะฉีกเสื้อผ้าของตนในพระวสารมีกล่าวไว้ว่ามหาสมณะได้ทำเช่นนี้เพื่อจะเพิ่มความผิดให้กับพระเจ้าและพระผู้ไถ่เปาโลและบาร์นาบัสได้กระทำเช่นเดียวกันเมื่อท่านทั้งสองได้ยินคำผรุสวาทข้าพเจ้าไม่เชิญชวนให้ท่านฉีกเสื้อผ้าของท่านแต่ขอให้ท่านฉีกหัวใจของท่านเพราะมันเต็มไปด้วยบาปดังถุงเหล้าองุ่นถ้าไม่เปิดมันจะระเบิดเองเมื่อได้ทำเช่นนี้แล้วท่านจงกลับมาหาพระเจ้าพระเป็นเจ้าของท่านซึ่งท่านได้เหินห่างไปจากพระองค์ด้วยบาปของท่าน ท่านอย่าหมดหวังในพระเมตตาของพระองค์แม้บาปของท่านนั้นจะมากมายเท่าไหร่พระเมตตาก็จะยิ่งใหญ่และลบล้างบาปทั้งหมดของท่านพระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระทัยดีและพระเมตตากรุณาพอพระทัยในการกลับใจของคนบาปยิ่งกว่าความตายของเขาพระองค์ทรงอดทนและใจกว้างในพระเมตตาไม่ทรง หมดความอดทนอย่างมนุษย์แต่ทรงพอพระทัยรอคอยการเป็นเวลานาน ให้คนบาปกลับใจใช้โทษบาปพระเมตตากรุณาสำหรับความชั่วนั้นมากมายยิ่งนักหากเราทำกิจใช้โทษบาปสำหรับบาปของเราพระองค์จะทรงโทมนัสในคำขู่ของพระองค์จะทรงยับยั้งการลงโทษตามที่ทรงขู่ไว้เมื่อเราเปลี่ยนท่าทีพระองค์ก็เปลี่ยนด้วยคำว่าความชั่วในบทความนี้เราไม่ได้หมายความว่าเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับคุณธรรมแต่หมายความว่าความทุกข์ยาก ตามที่เราอ่านในที่อื่นว่าความชั่วหรือว่าความทุกข์ยากนั้นของแต่ละวันนั้นมันมากพอแล้วและอีกแห่งหนึ่งหากมีความชั่วหรือว่าความทุกข์ยากนั้นในเมืองพระเจ้าไม่ได้สร้างมันเช่นเดียวกันสิ่งที่เรากล่าวมาแล้วข้างต้นพระเป็นเจ้าทรงพระทัยดีและพระเมตตาอดทนใจกว้างขวางในการยกโทษ พระมหากรุณาของพระองค์จะอภัยความชั่วอีกมีมากน่ากลัวว่าพระเมตตากรุณายิ่งใหญ่นี้จะทำให้เราเพิกเฉยเลินเล่อไป ท่านประกาศกจึงกล่าวว่าใครจะรู้ว่าเขาจะไม่กลับใจไม่ใช้โทษบาป และไม่ทิ้งพระพรไว้เบื้องหลังเขาท่านประกาศกกล่าวต่อไปว่าข้าพเจ้าเตือนท่านให้กลับใจใช้โทษบาปเพราะเป็นหน้าที่ของข้าพเจ้าข้าพเจ้าทราบว่าพระเป็นเจ้าทรงพระเมตตากรุณาอย่างไม่รู้จักจบสิ้นดังที่กษัตริย์ดาวิดตรัสว่าขอทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้าพระเมตตากรุณายิ่งใหญ่ของพระองค์และในสิ่งที่ลึกแห่งพระเมตตาหน้าที่ของข้าพเจ้าข้าพเจ้าทราบว่าพระเป็นเจ้าทรงพระเมตตากรุณาอย่างไม่รู้จบสิ้นดังที่กษัตริย์ดาวิดตรัสว่าขอทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้าตามความเมตตากรุณายิ่งใหญ่ของพระองค์และในที่ลึกแห่งพระเมตตากรุณาของพระองค์โปรดชำระล้างข้าพเจ้า และความผิดทั้งหมดนั้นเนื่องจากเราไม่สามารถล่วงรู้ถึงความลึกลับ ของขุมทรัพย์แห่งปรีชาญาณและความรู้ของพระเป็นเจ้าข้าพเจ้าจึงไม่กล้ายืนยันทั้งไม่กล้าสรุปแต่ขอแสดงความเห็นเท่านั้นว่าใครจะรู้ว่าเขาจะไม่กลับใจไม่ใช้โทษบาปที่ท่านประกาศกใช้คำว่าใครต้องเข้าใจว่าเป็นไปไม่ได้หรือยากที่จะรู้อย่างแน่นอนท่านประกาศกยังกล่าวต่อไปว่าของถวายและสักการะบูชาสำหรับพระเป็นเจ้าของเรากล่าวอีกในหนึ่งคือพระเป็นเจ้าทรงอวยพรเรายกโทษบาปของเราแล้วเราจึงควรถวายสักการะบูชาแด่พระองค์ครับนักบุญโคลัมบันก็เขียนพูดถึงความเมตตาพูดถึงพระเมตตาของพระเป็นเจ้านั้นว่าพระเมตตาของพระนั้นยิ่งใหญ่แล้วก็ไม่มีบาปหรือไม่มีความผิดอันใดที่จะทำให้พระเมตตาของพระองค์นั้นชำระหรือว่ายกโทษไม่ได้นะมีสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเราแม้จะเป็นคนบาปแม้เราจะทำสิ่งที่ไม่ดีต่างๆมากมายแต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือการกลับใจคือการเปลี่ยนชีวิตของตนเพราะฉะนั้นการกลับใจไม่ใช่หมายถึงเป็นการกลับใจแบบกลัวต้องถูกโทษหรืออะไรไม่ใช่แต่กลับใจเพราะว่ามีความรักต่อพระเป็นเจ้ากลับใจเพราะว่าได้ทำผิดต่อความรักที่พระเป็นเจ้าทรงมีต่อเราแล้วก็ทำให้พระองค์ต้องเสียพระทัยเพราะการกระทำไม่ดีของเรานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องการกลับใจของเรานั้นจึงไม่ใช่เป็นเรื่องของความรู้สึกไม่ความรู้สึกไม่ใช่แต่ว่าเป็นเรื่องของความจริงเรื่องของชีวิตเรื่องของท่าทีของชีวิตต้องเปลี่ยนไปเหมือนกับนักบุญออกุสตินนะเหมือนบุญออกุสตินที่กลับใจแล้วก็กลับใจอย่างถอนรากถอนโคนภาษาไทยเราถอนรากถอนโคนคือไม่ทำผิดอีกต่อไปแล้วก็หันกลับมาทำความดี ซึ่งจะทำได้ก็ต้องอาศัยพระเมตตาของพระเป็นเจ้าดังที่นักบุญโคลัมบันได้บอกไว้นะเพราะว่าพระเป็นเจ้าทรงพระเมตตายกโทษให้อภัยเสมอเพียงแต่ว่าเราจะต้องมีจิตใจที่พร้อมที่จะดำเนินชีวิตอย่างดีตามพระประสงค์ของพระองค์นะครับวันนี้ขอให้ทุกคน จะได้เจริญชีวิตและทำความดีแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีมีความรักต่อเพื่อนพี่น้อง ที่อยู่รอบข้างเรา ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด